คือหนูนะคะเป็นไตวาย คือร่างกายเนี่ยเป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนที่หนูเป็นอยู่นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิถุนาร่างกายข้างในมันเกิดรวนแปรกลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือ
ถามว่า พี่กำนันไปทำอะไรทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเฉย ก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิติน พ่อแม่ท่านก็เป็นเหมือนกันเบาหวานเกาหัวใจไตนะครับ ทานเถอะครับผมก็ เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ยี่ห้อดังๆแต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งภรรยาผมว่าไอ้บ้ากาม <laughs> นะครับผมพูดตรงๆอันนี้
คือหนูนะคะเป็นไตวาย คือร่างกายเนี่ยเป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนที่หนูเป็นอยู่นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิถุนาร่างกายข้างในมันเกิดรวนแปรกลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือว่าหนูเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยมากเสร็จแล้วไอออกมาเนี่ยมันมีเลือดออกปากออกจมูกก็คือน็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันต้องเจาะคอ แต่ทีนี้ที่บ้านหนูเขาไม่ยอมให้เจาะเพราะว่าคือตัวหนูเนี่ยเคยเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นการรักษาอะไรเนี่ยมันจะลำบากมากเขาก็ไม่ยอมให้เจาะคุณหมอก็รักษาไปตามอาการนะคะ ก็กลายเป็นคนป่วยติดเตียง ติดเตียงอยู่ประมาณสามเดือนนะคะสองเดือนกว่าถึงสามเดือน ก็จนร่างกายมันไม่รับแล้วค่ะคือมันไม่สามารถขับน้ำออกได้แล้วไตหนูทำงานเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ คุณหมอบอกว่า ถ้าคุณน็อกอีกทีนึงก็คือคุณต้องเจาะคอแล้วคุณปฏิเสธการรักษาไม่ได้แล้ว อ่ะโอเคหมอนัดแล้วนะคะวันที่สี่ตุลาหนูจะต้องไปเจาะคอแล้วฟอกแล้ว พี่บังได้ข่าววันที่สามตุลาเขามาหาหนู เอาเซอร์นิตินมาค่ะ เอามาให้หนูสองตอนแรกมาสองกระปุก
สีอะไรคะ
สีชมพูกับสีน้ำตาล
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าพี่หมวยเชื่อบังนะอย่าฟอก
อือฮึ
กินยาสองตัวเนี้ย นี่ยังดีขึ้นเลย
อือฮึ
ยาอะไรว่ามันจะวิเศษขนาดนั้น พอเราคุยกับหมอมาตลอดหมอบอกแล้วการที่คุณเป็นไตเนี่ย ไม่มีทางหายค่ะค่าไตคุณจะเพิ่มขึ้นจากสองไปสี่ สี่ไปห้า ห้าไปหก หกไปหกจุดแปดของหมวยเนี่ยสูงสุดคือหกจุดแปดแต่ของคนอื่นเนี่ยถึงสิบถึงจะฟอกแต่ของหมวยทำไมหกจุดแปดแล้วต้องฟอก
ค่ะ
เพราะหมวยเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ หมวยเป็นเบาหวานหมวยเป็นความดันคือโรคทุกอย่างในตัวมันตีกันพอมันตีกันเสร็จมันเลยทำให้อาการทรุดมากกว่าคนอื่น
อือ ฮึ อ๋อ ค่ะ
เสร็จปุ๊บ ก็อ่ะโอเคกินก็กินวะเพราะเราเชื่อในในสองคนนี้ค่ะ
ค่ะ
หวังดีกับเราตลอดเพราะว่าตอนที่หนูป่วยเนี่ยหนูเช่าบ้านเขาอยู่สามสี่เดือนหนูไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้สักคำแถมมาเยี่ยมเอาตังค์มาให้หนูด้วยอ่ะรักษาตัวเจ๊หมวย
สุดยอด
โอเคเราก็เลยเชื่ออ่ะเอาวะกินก็กิน กินโดยไม่เชื่อยา แต่เชื่อในตัวของคนที่เอามาให้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็กินค่ะ กินสม่ำเสมออย่างที่เขาบอกนี่บอกว่ายิ่งถ้ากินกับน้ำอุ่นเนี่ยจะได้ผลเยอะ กินท้องว่างจะได้ผลเยอะ เราทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง น้ำยงน้ำเย็นเราไม่กิน กินไปสิบสองวันแรก ถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือด ค่าไตจาก หกจุดแปด เหลือ หกจุดหก ตอนนั้นกินแค่สองกระปุกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้น เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้จากที่ว่าเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ
อือฮึ
ต้องรอให้ลูกพยุง ต้องรอให้พี่สาวพยุง ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ถ้าทุกคนเนี่ยไม่มาสัมผัสกับกับตัวยาตัวเนี้ย ตัวอาหารเสริมตัวเนี้ย ทุกคนจะไม่รู้ไม่รู้ความมหัศจรรย์ของเขา
ค่ะ
และที่สำคัญแม่เขาแอบลูกกินด้วย
อ๋อ
ครับผมเลิศพงษ์พงษ์เจริญปรีชา ปัจจุบัน ก็ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลสังเม็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก่อนที่จะได้มานั่งตรงนี้ก็ ผมเองเป็นโรคมาก่อน
ค่ะ
เป็นโรคเกาต์อันดับแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
พอปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบ ตอนนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลย
ค่ะ
พอหลังจากนั้น ไตก็เริ่มมาด้วย แต่ก็คุมไว้ตลอดมาปี ห้าสิบ ถึงปี ห้าสิบสอง ทีนี้ไตเริ่มกำเริบหนัก
หนักขนาดไหนคะ
หนัก ก็ถามคุณหมอก็บอกว่าอยู่ระหว่างระยะที่สามก็มาเรื่อยๆทีนี้เป็นหัวใจต่อ ช่วงนั้นเป็น รับตำแหน่งใหม่ๆ
ค่ะ
ก็เป็นก็หายใจไม่สะดวกนะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปด เดือนพอพักหลังมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
ตอนนี้ โรคไตมาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนคือจะฟอกผมแล้วล่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผมเองเป็นคนที่ ดื้อหน่อยผมก็ไม่ฟอกผมก็กลับมาบ้าน ก็คุณหมอก็จะถามผมว่า
ตอนตอนนั้นหมอบอกไหมคะว่าไตระยะไหนที่ระยะ
ระยะที่สี่ที่ห้าเข้าระยะที่ห้าครับฟอกละจะให้ฟอกละ
ค่ะ
คือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม่ฟอก หลังจากนั้นมาก็ได้มาเจอกับเซอร์นิตินสี่วัน
ทำไมกล้าทานคะตอนนั้น
พอภรรยาไปได้มาจากไหนไม่ทราบ
ค่ะ
นะผมก็กินไปเรื่อยๆนะ
ค่ะแล้วแล้วดีขึ้นยังไงชุดแรกคะ
ชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณ สี่วันครับปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลย
แล้วคิดจะเลิกกินไหมตอนปวดนะคะ
ไม่ไม่เลิกกับผมก็ทราบดีครับเพราะว่าถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้ว จนหมดชุดที่หนึ่ง
ค่ะ
ชุดที่สองก็ หมอก็นัดอีก
ค่ะ
ผมก็ไปคราวนี้ก็ ความดันก็ลดเบาหวานก็ลด
อืม
จากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย นะครับทีนี้ก็ เขาก็นัดสามเดือนครั้งและอย่างหนึ่งที่
ค่ะ
อำเภอ
ค่ะ
มีท่านปลัดท่านก็เข้าไปนั่งเล่นกับท่านท่านก็เลยถามว่า พี่กำนันไปทำอะไรทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเฉย
ค่ะ
ก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิติน พ่อแม่ท่านก็เป็นเหมือนกัน ก็เลยสนับสนุนว่ากินตัวนี้แหละผมก็กินตัวนี้แหละถึงได้ฟื้น ผมก็กินหมดไปสามชุดสี่ชุด
ทุกวันนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดี
ทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมาก
ค่าเบาหวานค่าไตเป็นยังไงบ้างคะ
ทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับ
แต่ที่แน่ๆเรารู้ว่าคุณภาพชีวิตสุขภาพเราดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
ครับดีขึ้นมีคนทักผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่ว่ามีคนทัก คนในตำบลก็ทักในอำเภอก็ทักเวลาไปประชุม เขาก็จะทักเออ
กำนันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเยอะครับ
แล้วอยากฝากอะไรกับคนที่เป็นป่วยเหมือนเราอย่างนี้ครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผมเช่นความดันเบาหวานก้าวหัวใจไต นะครับ ทานเถอะครับผมก็ เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ยี่ห้อดังๆผมเอามามันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้มีแต่ทำให้อ้วนอย่างเดียวแต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งภรรยาผมว่าไอ้บ้ากาม <laughs> นะครับผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดแบบไม่ไม่อายเลย
อะไรก็กลับมา
นะครับกลับมาหมดเลยครับฟื้นตัวได้เร็วด้วย
ค่ะ
นะครับสามเดือน สามเดือนเต็มๆเนี่ย ไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอย ก็ฝากไว้นะครับเซอร์นิตินช่วยได้จริงๆนะไม่ต้องไปคิดว่าแพงหรืออะไรก่อนนี้ผมก็คิดว่าแพงเหมือนกันแต่มันเกินคุ้มนะครับสามสี่หมื่นนี่เกินคุ้มแต่ถ้าเราเข้าโรงพยาบาล ก็กินของหมอก็โรงหมอที่โรงพยาบาลก็กินยาบริษัทเหมือนกันนะครับกินไปกินมาเดี๋ยวก็ทำให้สุขภาพเราแย่ลงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็ขอบคุณครับมีเพียงแค่นี้
ค่ะ